สวัสดีจ้า พบกับเซลนิ่มจ๊วดจ๊าดฟาดยาวสาวบ้านดุงอีกแล้วนะจ๊ะมื้อนี้คลิปนี้นะจ๊ะต่อจากคลิปก่อนนะจ๊ะนิ่มบอกว่าสิพาลูกค้านะจ๊ะมาเบิ่งบรรยากาศหลังร้านของเฮานะจ๊ะว่าจะเป็นจั่งใดบ้างนะจ๊ะมีรถอีหยังแน่นอลูกค้าเสี่ยงรถไว้บ่ว่าซั่นเด้ <laughs> จ้ะตัวนี้ก็จะเป็นโรงซ่อมนะจ๊ะโรงซ่อมของเฮานะจ๊ะโรงซ่อมก็จะมีรถมือสองที่ซ่อมไว้ถ้าขายให้ลูกค้าแล้วก็รถที่ลูกค้าออกไปจากนี้แล้วก็เอามาซ่อมอยู่ในร้านนะจ๊ะมีปัญหาอีหยังก็คือต้อง บ่ให้ช่างออกไปก็คือเอารถเข้ามาในร้านก็ได้จ้ะเฮามีบริการหลังการขายนะคะจะบอกให้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรถนี่มีรถขุดนำจ้ะพี่น้องมีรถขุดนำตำเสาตำเสาตำเสาเด้อพี่น้อง <laughs> ระวังเด้อตัวนี้ก็จะเป็นรถขุดจ้ะรถขุดมือสองซ่อมไว้ให้ลูกค้ามาเบิ่งนะจ๊ะเนาะส่วนคนใดที่เพิ่นอยากจอง ทางไลน์ก็สามารถจองได้คือกันเนาะจ้ะ จ้ะตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นคีบอ้อยนะจ๊ะคีบอ้อยของน่าจะรู้สึกว่าน่าจะเป็นรุ่น M ที่มันใส่กับรุ่น M ได้นะจ๊ะที่มีปุงกีนำเนาะ จ้ะจ้ะตัวที่เป็นโค้งๆอยู่นี่ก็จะเป็นคีบของรุ่น50แรงนะจ๊ะ ถัดมานะจ๊ะก็จะเป็นโรงซ่อมเอ้ยไม่ใช่โรงซ่อม ถัดมาก็จะเป็นโรงเฮ็ดสีจ้ะโรงซ่อมแล้วก็โรงเฮ็ดสีเนาะรถเฮ็ดสีเป็นรถมือสองที่เฮ็ดสีปรับสภาพให้ลูกค้าจ้ะหลังจากที่ลูกค้าจองกันเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเราก็จะเอาไปซ่อมหลังจากซ่อมแล้วก็สิมีช่างเขาเจ้ามาตรวจเช็ค เนาะจ้ะว่าระบบที่ซ่อมไปคือผ่านบ่หันผ่านแล้วเราก็สิเอามา ตรวจเช็ค ตรวจเฮ็ดสีรอบคันนะจ๊ะแต่งสวยนะจ๊ะให้ลูกค้านะจ๊ะก่อนจะส่งนี่คือบ่แม่นธรรมดานะคะ พี่น้องขาต้องเฮ็ดสวยเก็บสีเก็บรายละเอียดนะคะ ต้องเฮ็ดให้คือจั่งคนขายนะคะ คนขายสวยส่ำใดก็สิเฮ็ดส่ำนั้นเนาะลูกค้าเลยสิบ่อยากซื้อรถเนาะ <laughs> จ้ะตัวนี้ก็จะเป็นรถ ตัวนี้ก็จะเป็นผานอุปกรณ์ต่อพ่วงเป็นมือสองเนาะจ้ะรถมือเฮามีรถมือสองแล้วเฮาต้องมีอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ลูกค้ามือสองนะคะ ก็จะมีเป็นตัวรถใบมีดผานหลังผานหลังก็จะมีผานบุกผานพวนโรตารี่นะจ๊ะ นี่เครื่องตัดหญ้ามือสองก็มีเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เด้อจ้ะเรียงรายอยู่นี่ก็สิเป็นรถมือสองที่เพิ่งเข้ามาใหม่ใหม่หมาดๆนะจ๊ะเอารถคันนี้ล้อมันไปใส่ละพี่น้อง ช่างเขาเจ้าก็สิเอาไปเช็คแล้วมั้งจ้ะว่าซีลมันรั่วบ่ลมมันเป็นจั่งใดหรือว่ายางมันอ่อนหรือว่ายางมันแตกเฮาก็สิเช็คให้ลูกค้านะจ๊ะ ค่ะจอดเรียงรายอยู่นี่ก็น่าจะ ล้างอัดฉีดเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะเอาไป จอดไว้อยู่หน้าร้านให้ลูกค้าที่ผ่านเข้ามาคูโบต้าบ้านดุงบ่แม่นผ่านติล่ะผ่านบ่แม่นผ่านติล่ะก็คือเขามาเบิ่งรถอยู่คูโบต้าบ้านดุงเฮาเนาะจ้ะ เอาไปจอดไว้หน้าร้านเนาะจ้ะผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็สิโอ้รถอยู่ร้านคูโบต้าบ้านดุงคือหลายแต่ว่าจริงๆบ่ได้มีแค่หน้าร้านค่ะลูกค้าค่ะอยู่หลังร้านเฮาก็มีนะจ๊ะนะจ๊ะสิบอกให้นะจ๊ะอันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งของคูโบต้าบ้านดุงนะคะ ค่ะ รถออกมาแล้วนะจ๊ะ มือสองเฮาก็สิมาล้างเอาฉีดแบบนี้ บ่แม่นธรรมดานะคะ เฮาก็ทำความสะอาดให้ลูกค้าเด้อจ้ะเด้อ ว่าเป็นรถมือสองนี่เฮาบ่ได้ขายตามสภาพนะคะ ขายส่ำหน้าตาค่ะ ส่ำหน้าตา <laughs> อันนี้จะเป็นรถมือสอง MU49 ผู้ใดกำลังมองหาเนาะจ้ะ เห็นลูกค้าสอบถามเข้ามาหลายๆ เนาะจ้ะ ว่า MU49 มือสองมีไปเซลนิ่ม มีแล้วเนาะจ้ะ ผู้ใดสนใจนี่ฟ้าวทักเข้ามาเลยเนาะจ้ะ เพราะว่ามันบ่ได้เข้ามาดูเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ แต่ส่วนมากรถมือสองนี่ก็สิมีเป็น 40 แรงแล้วก็ 50 แรงนะจ๊ะ บรรยากาศคร่าวๆ <laughs> ตอนนี้ฟ้าก็สิครึ้มแหน่จักหน่อย ฝนก็สิตก ช่วงนี้หน้าฝนค่ะพี่น้องจ้ะ บรรยากาศคร่าวๆ ก็สิประมาณนี้จ้ะ ผู้ใดสนใจอย่าลืมโทรเข้ามาสอบ สำหรับห่าลางคนนะจ๊ะ เพิ่นก็อยากเข้ามาเบิ่งรถถึงหน้าร้านของเฮาเนาะจ๊ะ เฮาก็ยินดีต้อนรับค่ะ ผู้ใดอยากมาคือใจจริงก็อยากให้มานะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถคันที่ว่าพร้อมส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ฟิง งามบ่ล่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น L5018 นะจ๊ะ เป็นตัวมือสองเนาะ เก็บสีเก็บรายละเอียดเรียบร้อย พร้อมจะส่งลูกค้าแล้วนะคะ มาเบิ่งเป็นอีกคันหนึ่ง แต่ว่าไปส่งนี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะจ๊ะลูกค้าจ๋า ตัวนี้ส่งถึงฮอดหน้าบ้านลูกค้าเลยนะจ๊ะนะ ผู้ใดสนใจอยากจะจองนี่โทรเข้ามา เบอร์ 0817687948 เด้อจ้ะเด้อ